สวัสดีครับฝ้าย
ไม่มีแม็กถือว่าเป็นตัวแทนของพระเอกเจนใหม่ช่อง7เนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะเป็นค่ะวันนี้ได้ร่วมงานยังโมเดล
ก็
เป็นไงคะกุ๊กกุ๊กปอพอ
เท้าความเล็กๆก่อน
อ่า
คือว่าทีแรกเนี่ยเรามาเราก็งงให้ดูคิวโหคิวซ้อม2 อาทิตย์อะไรเงี้ยแล้วงงยังโมเดลทำไมต้องคิวซ้อมเยอะขนาดนี้แต่คือมาเห็นจริงๆแล้วเนี่ยคือเขาจัดเต็มจริงๆครับถือว่างานใหญ่มากแล้วก็เรียกได้ว่าคือมีการคัดเลือกน้องๆเด็กๆเก่งๆมีความสามารถมาเยอะมากครับผม
ใช่เห็นหน่วยก้านแล้วหนาวๆร้อนๆกันเนาะ
คือ
แทนนางเอกยุคนี้
หนาวๆร้อนๆนะ13 14เนี่ยคือแต่เขาสูงแบบเกือบจะเท่าเราแล้วก็มีนะอะไรเงี้ย170 กว่าอะไรเงี้ยก็มีอะไรเงี้ยครับ
เป็นยังโมเดลไปเนาะ
ใช่ครับน้องน่ารัก
พูดถึงงานพี่แม็กซ์มากเลยตั้งแต่ตายละคร
ครับเฮ้ยเดี๋ยวเท้าความนิดนึงไหมเรามาทำอะไรหรือว่าไง
อ๋อได้อ่ะมาโชว์
เรามาโชว์ด้วยก็คือมีแม็กนะครับมีโชว์แรกเป็นโชว์เปิดกับพร้อมน้องๆยังโมเดลแล้วก็โชว์ที่2นี่คือโชว์พวกเราเองก็คือ New Star ทั้งหลายครับพระเอก New Star ครับผม
ค่ะนำทีมโดยแม็ก
น่าจะต้องเป็นแม็กแล้วครับ
ใหญ่สุดแล้วล่ะ
ใช่ครับผมใหญ่สุดแล้วครับ
หมายถึง อาวุโส
อ๋อโอเค ทำไมต้องอึ้งด้วย
ชุดว่ายน้ำตัวเอง
เอ้ยไม่ใช่
ชุดว่ายน้ำตัวเองมันยังตาตึงใจอยู่เลยค่ะ
พอนึกถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาติดคอ
แหมเขิน
ไม่ได้
อะไรติดคอครับ
ความ
ลูกอมไงเมื่อกี้อมลูกอมอยู่
ความคิดถึงติดคอ
ครับ
ชอบแม็กจังเลยอ่ะนี่
ครับ
ถ้าไม่เกรงใจฝ้ายนะ
ทำไมจะทำอะไร
ไม่มีอะไร
ชัดเจนเลยชัดเจนยังไง
อ่ะเป็นไงวะอ่ะโชว์
เข้าไป
มาร้องเพลงว่าเราเป็นนักร้องอยู่แล้วเนาะ
โชว์ ร้องเพลงครับร้องเพลงไปแล้วก็มีเต้นแต่คือเรื่องเต้นจริงๆแล้วคือเราไม่ใช่ทางเต้นแต่คือแบบว่าเอาวะก็เพื่อช่อง7พี่เขาขอมาอะไรก็จัดเต็มไปเหมือนกันครับผมก็รอดูแล้วกันว่ารอดไม่รอดนะ
ใช่ก็ถ่ายทอดสดไปแล้วแหละ
ครับ ครับผม
ค่ะพูดถึงบทบาทพระเอกเราเป็นไงบ้างคะตอนนี้กี่เรื่อง
นี่2เรื่องครับผมก็จะมีเรื่องหนึ่งที่ต้องร้องเพลงด้วยคือเรื่องหมอรักหมอเพลงแต่ว่าอันนี้เป็น
ค่ะ
feel comedy เพราะฉะนั้นสนุกครับเล่นกับพี่เอมี่ จะเป็น feel เป็นหมอรักคือเป็นคุณหมอ
ค่ะ
ประจำชุมชนแต่เราเนี่ยเป็นหมอเพลงคือจะช่วยชาวบ้านด้วยวิธีการร้องเพลงช่วยเป็น entertain ให้เขามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยก็คือกลายเป็นว่าเป็นการเจอกันระหว่างคุณหมอซึ่งมีความรู้จบต่างประเทศมาเลยกับเราเป็นแบบว่าเหมือนภูมิปัญญาชาวบ้านเงี้ยมีความรู้เรื่องสมุนไพรมาช่วยกันอะไรเงี้ยก็ดีครับคือให้เสียงหัวเราะด้วยแล้วก็ให้ความรู้ด้วยครับผม
ค่ะได้ดูตอนไหนคะเรื่องนี้
น่าจะเร็วๆนี้เหมือนกันครับเพราะว่าได้ข่าวว่าเร่งถ่ายเหมือนกันอันนี้ก็คือของค่ายพี่เติ้ลครับผม
อ๋อ
ครับผม
ตายละค่ะพี่เติ้ล
ชอบเหรอ
รู้จักกัน
รู้จักกันโอเค ดีผมชอบครับสนุกดี
ซิทคอมนี่
ใช่แล้วก็อีกเรื่องนึงคือคุณผีที่รักครับผมก็ฝากด้วยกันนี่หลังข่าวครับครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ฝ้ายนะคะมีข่าวว่าฝ้ายจะมาเล่นช่อง7นี่
กับฝ้ายก็คือจริงๆแล้วตอนนี้คือฝ้ายยังอยู่ในสถานะที่ฟรีอยู่ครับก็คือ
ฟรีแลนซ์เล่นในทุกช่อง
ตอนนี้เล่นสองช่องเลยครับก็คือผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสทั้งคู่ก็คือจริงๆก็ผู้ใหญ่เขาเอ็นดูฝ้ายทั้งสองฝั่งอะไรเงี้ยก็ขอบคุณแทนด้วยแล้วกัน
ค่ะเกี่ยวกับเรามาอยู่ช่อง7ไหมคะฝ้ายเล่นมาด้วย
ก็จริงๆแล้ว คือจริงๆเอาเข้าจริงแล้วลุคของฝ้ายเนี่ยเขามาทางฝั่งช่อง7นะ
เนาะ
ใช่ไหมครับก็
ผมเข้ม
ใช่แล้วก็ทางผู้ใหญ่ของช่อง7เนี่ยมีโอกาสได้มาเห็นฝ้ายเล่นละครเวทีเขาเลยแบบว่าบอกว่าสนใจอยากให้มาเล่น
ไม่เกี่ยวกับแม็กเนาะ
ก็
เกี่ยวด้วยนิด
ถ้าเกี่ยวด้วยก็ได้อะไรเงี้ยครับ
แต่มีแฟนแล้วมันกลัวเรตติ้งตกไหม
ฮะสำหรับอะไรแม็กเหรอ ก็จริงๆแล้วแม็กก็เป็นของเราก็เป็นเราอย่างนี้อยู่แล้วนะครับมันคือเราคบกันแบบสบายๆอ่ะเป็นกึ่งเพื่อนด้วยเพราะฉะนั้นมันแบบว่าเล่นกันตีหัวกันทะเลาะกันโกรธกันงอนกันมันมีทุกรสเลยอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะแต่ราบรื่นดีนะ
ครับ
happy
ก็ช่วงนี้ดีครับไม่ค่อยทะเลาะกันเท่าไหร่ <laughs> ก็
งานตลอดอะเนาะ
ทำงานก็ทำมาตลอดนะแต่ว่าคือเหมือนกับว่า
มีเวลาตีกันอยู่
ด้วยเวลามันเหมือนแบบว่าเดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าเขาใจกันมากขึ้นอย่างฝ้ายนี่คือขอชมว่าเขาน่ารักจริงๆคือเขาช่วยแบบว่า ช่วงนี้ผมทำงานหนักคือช่วงนี้คือผมซ้อมละครเวทีเรื่องหนึ่งและละครอีก2เรื่องแต่คือฝ้ายบางทีก็ทำกับข้าวมาให้แล้วก็มารับมาส่งที่กองเนี่ยครับ
หวานเบย
ก็ใช่น่ารักครับขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณฝ้าย
ขอบคุณจ้า
มาแซวเลย
เรา
ฝากแฟนๆติดตามผลงานเลยค่ะกับช่อง7เนาะ
ก็ฝากติดตามละครนะครับเรื่องคุณผีที่รักนะครับช่วงหลังข่าวแต่อันนี้ก็คืออีกสักระยะหนึ่งเลยเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่ละครที่เร่งถ่ายเร่งออนแล้วก็จะมีเรื่องหมอรักหมอเพลงอันนี้คือเป็นเรื่องที่แม็กเนี่ยต้องร้องเพลงด้วยแต่แม็กเองเนี่ยร้องลูกทุ่งไม่เป็น แต่แม็กต้องข้ามช็อตไปร้องเพลงแหล่ร้องเพลงหมอลำเลยเพราะฉะนั้นก็คือต้องฝึกเยอะเหมือนกันแต่ก็คือเริ่มต้นถ่ายแล้วก็เริ่มร้องมาแล้วด้วยคือฝากติดตามด้วยแล้วกัน
ติดตามดูเนาะ
ได้ครับผมขอบคุณครับ ก็เท้าความนิดนึงพวกเรานะครับกลุ่ม New Star นะครับผมก็มีโอกาสได้มาช่วยน้องๆยังโมเดลนะครับ present คือว่าเรามีมาเต้นโชว์แล้วก็นำเสนอน้องๆมาแหละ ครับผม แนะนำตัวดีกว่าจากซ้ายมาขวา
ครับ สวัสดีครับผมบอสชนะกันครับ
ครับผมวินวาทิตครับผม
ผมบิ๊กเกียรติศักดิ์ครับ
ผมบิ๊กกฤษดาครับ
ผมแม็กวีรกนิษฐ์ครับ
ครับผมปราดปรมินทร์ฮะ
ครับผมบูมปิยพันธ์ครับ
ครับผมตองพัชรพลครับ
เสียงหล่อหมดเลยนะครับ
ตองพัชรไม
หล่อหมดเลยครับ ใครบิ๊กกว่ากันครับรู้สึกจะมีบิ๊กเล็กบิ๊กใหญ่ใช่ไหมที่เรียกกันใครบิ๊กเล็กบิ๊กใหญ่ครับ
ครับผมบิ๊กเล็กครับ
อ๋อคุณออกตัวเลย
ใช่ครับพอดีว่าอาจจะ
คุณควรจะเรียกว่าคุณบิ๊กใหญ่นะโอเคไหม
เอาไม่พี่
บิ๊กเล็กกับบิ๊กใหญ่เนี่ยที่มามันคือผมอายุมากกว่าเขาครับ แต่ก็ไม่ได้มากกว่าเยอะก็มากกว่าแค่นิดหน่อย
ว่าขนาดจะเป็นแปรผันไปตามอายุ
ครับผมถ้าเกิดแขนอะไรเงี้ยก็พอๆกันครับ
ว่าไง
อะไรนะครับ อาวุโสสุด
ก็รู้ว่าตอนนี้พี่แจ็คกะลีนคิดอะไรอยู่นะครับ ครับก็ผมนะครับน่าจะเป็นรุ่นที่ใหญ่สุดแล้วในกลุ่มยังนิวสตาร์ของช่อง7นะครับผม แล้วอ่อนสุดคือใครเอ่ย
ใช่แล้ว
ด้านนู้นครับ อ๋อโอเค ได้ยินนะโอเค ครับ เหมือนลิงนะ
เหมือนลิงครับเหมือน
โซนครับโซน
เหมือนจับปูใส่กระจาดฮะ
กระด้งไหม
อ๋อ
ครับ
ไหนเดี๋ยวนี้ตลก
ขอแค่นิดนึงก็ยังดีนะ
นิดนึงนิดนึงไม่เป็นไรพองามพองามครับ แต่คือสนุกเพราะว่าน้องๆทุกคนคือตั้งใจมากเลยครับคือทำไปเนี่ยพี่ๆเขาขู่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ตั้งใจเต้นเนี่ยละครไม่มานะทุกคนตั้งใจเต้นหมดเลยนะ
คือว่าก่อนขึ้นเวทีนี่ไม่นั่งคุยกันเลยนะครับ ไม่คุยกันเลย
ทำอะไรครับนอน
กดดัน อยู่กับตัวเองครับ
อ๋อคือนั่งดันกัน
นั่งดันกันครับใช่แล้วครับนั่งดันกัน ก็
ทีวีพูพูดได้เล่นทะลึ่งได้
ครับผม
ได้กันเลยก็ได้ค่ะ
ฮะ
เฮ้ย มาด้านนี้บ้าง ใครแซ่บสุดครับในนี้ แซ่บในด้านไหนครับ อ๋อการ
แล้วกลิ่นนะ
แซ่บเป็นคนละแบบแล้วกันนะบางคน
กลิ่นด้วยพี่กลิ่น
ครับ ถ้าแซ่บเรื่องกลิ่นนี้ใครนะน้องบูมปะ
ไปนะครับ เดี๋ยวถอดโชว์ให้ดมกล้องได้
การทำงานนะคะแต่ละคนมีอะไรบ้าง
การทำงานอ่ะฝากผลงานดีกว่า
การทำงานเป็นไงบ้าง หมายถึงวันนี้นะครับ ละคร
ครับ
ฝากผลงานเลยครับ
พี่พูดก่อน
ครับ
พวกเราเต้นอย่างเดียวแต่เราไม่ได้กินข้าวใช่ไหม
ฝากผลงานนะครับบูมก็ละครสุภาพบุรุษลูกผู้ชายครับเร็วๆนี้ครับน่าจะ ประมาณเดือนหน้านะครับได้ติดตามชมกันครับ
ครับของผมปรัชนะฮะก็มีละครเรื่องหางเครื่องครับกำลังถ่ายทำอยู่ฮะน่าจะประมาณสิ้นปีไม่ก็ต้นปีหน้ามั้งครับ
ครับ
ประมาณนั้นฮะ
ครับ ก็ของผมมีหมอรักหมอเพลงครับนี่เป็นแนว comedy แล้วก็ร้องเพลงด้วยมี คุณผีที่รักอันนี้ก็ comedy เหมือนกันแล้วก็สุดท้ายคือเรื่องวาวุ่นครับนี่เป็นละครเวทีก็ comedy ครับผม
ของผมก็กำลังถ่ายทำพรมแดนหัวใจอยู่ครับแล้วก็ซ่ารัก ซ่านักรักซะเลยครับใช่ ไม่ครับพอดีว่าผมลงมาจากเวทียังตื่นเต้นไม่หายครับ
ครับผมละครเรื่องเล่นางหงส์ครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นละครแนว comedy ครับก็เร็วๆนี้ฮะ
ครับผมก็เรื่องเดียวกันนะครับเล่นางหงส์เหมือนกันครับก็น่าจะได้ชมเร็วๆนี้ครับผม
ครับผมก็เรื่องคุณผีที่รักครับเรื่องเดียวกับพี่แม็กซ์นะครับผม
ฝากไว้ด้วยเนาะ
ครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับเจ็ดสี
ติดตามด้วยครับ
คุณครับผม
อ่ะ
เรา
เอาตอนนี้ผมก็กำลังเรียนการแสดงอยู่นะครับแล้วก็จะมีผลงานเร็วๆนี้ครับผมยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับติดตามชมผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ไปไหม อาชิดหน่อยลูกชิดหน่อย
เจ็ด
เออผู้ชายต้องเป็นจ้ะ
ชายเจ็ดสี
อ่ะ7 7 7 เออ7พี่แม็กมันไม่7ลูกต้องฝั่งนี้ ต้องฝั่งนี้ป่ะ เออฝั่งนี้โอเคถูกแล้ว